มะกรูดแช่น้ำล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วเราก็เตรียมอุปกรณ์มีเขียงมีดแล้วก็กระมังนะคะ ขวดโหลหม้อเล็กๆ เตรียมใส่ไว้นะคะ หั่นแบบตามในรูปเลยนะคะ ก็ชิ้นประมาณนี้นะคะ บางๆ เพื่อเราผ่านขั้นตอนหั่นแล้วนะคะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายแดง เทลงไปแบบนี้เลยนะคะ น้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโลนะคะ เราจะเอาไว้แบบนี้นะคะ เราจะไม่คน ปิดฝาให้แน่นเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ เขียนชื่อติดไว้ข้างขวดโหลนะคะ ใช้ระยะเวลาการหมักประมาณ1เดือนนะคะ หลังจาก1เดือนแล้วเราก็จะได้น้ำยา แก้ไอนะคะ สูตรบ้านๆสูตรโบราณของเรานะคะ เก็บมาไว้ใช้ ทานเวลาที่จำเป็นนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนำมาฝากนะคะสำหรับสมุนไพรคู่บ้านคู่เมืองเรา หากชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่อง Pnew'Plant ค่ะ